สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์ครับลาวสตาร์จะลงแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ด้วยเหตุผลอะไร ผมบอกในคลิปเก่าๆไว้แล้วเนาะ ลาวสตาร์ไหนเมื่อเป็นรอบแรก ก็ใครจะตามก็พิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามนะครับ วันนี้ตื่นสายครับเมื่อคืน เมื่อคืนตื่นมาลุ้นหุ้น เห็นหกหกเห็น เห็นดาว ก็หกมาก็ยังดีใจหน่อย โอเคครับลาวสตาร์ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ไม่เด่นสอง เจ็ดครับ ชอบเจ็ดมากกว่าสองครับ เจาะครับ สองเจ็ด หนึ่งเจ็ดก่อนหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ด หนึ่งสอง แปดสอง ร้อยมัดสองไหมครับ เนาะ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามมัดคืออะไรร้อยคืออะไรร้อยก็คือลักษณะคล้ายๆลูกไอ้ลากครับแต่ลากเฉพาะแค่ที่ผมเจาะนะครับเข้าใจตรงกันนะครับแต่ท่านมีทุนท่านก็ลองลากก็ได้เพราะบางครั้งเด่นผมมาสองตัววันนี้เด่นผมสองเจ็ดอาจจะมาทั้งสองทั้งเจ็ดหรือมาตัวเดียวอาจจะมาตัวเจ็ดเอ้ยอาจจะมาตัวสองที่ผมไม่ชอบอะไรใครจะไปรู้ใช่ไหม นะครับลองพิจารณาดูชอบตามไม่ชอบผ่านครับเล่นเล่นเลขผมกรุณาเล่นบนล่างตรงไปกลับนะครับบนล่างตรงไปกลับสามตัวเล่นหกกลับครับเอาง่ายๆผมลงหกหางเนี่ยผมลงหกหางท่านลากสมมติท่านลั่น ท่านเล่นหกกลับมาแค่สามสิบหกบาทนะครับ นะเวลามันมันถูกต่างกันนะครับโต๊ดได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทตัวตรงได้ตั้งแปดร้อยนะครับ เนาะพิจารณาดูครับเพิ่มต้นทุนขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้มากมายเลย นะครับโอเคครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ